หลักสูตรการเรียนวิชาสถาปัตยกรรมไทยที่อาจารย์ภิญโญ สุวรรณคีรีได้คิดขึ้นมาใหม่นี้ทำให้นิสิตได้มีความรู้ความเข้าใจในโครงสร้างตามแบบไทยประเพณีที่ถูกต้อง
พอเข้าสอนก็บอกท่านคณบดีว่าผมจะไม่สอนแบบเดิมเพราะที่เรียกวิชาลายไทยนั่งลอกลายเขียนนี่เนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรทำไมไม่เรียนเครื่องผูกเครื่องสับเครื่องก่อเรียนไปถึงเครื่องลำยองมันเป็นเรื่องสำคัญมาก
บ้านเรือนไทยสามชั้นของอาจารย์ภิญโญหลังนี้คือเครื่องมือชั้นดีในการสอนวิชาสถาปัตยกรรมไทยให้กับลูกศิษย์ของท่านที่กำลังจะก้าวไปสู่การเป็นสถาปนิกในอนาคต
ก็พยายามสอนลูกศิษย์ให้รู้จักกาลเทศะว่าเราจะออกแบบยังไงทำอะไรกับใครที่ไหนเป็นอย่างไรสถาปนิกเนี่ยเป็นอาชีพที่ห้ามไม่ให้ไปจำคนโน้นมาทำต้องคิดไปตลอดเวลา